อีน้อยตอนดัวเนาะ
นั่ง
อืมอีน้อย
บ่แม่นอีน้อยสิแม่นไผเฮ็ดมา
ปลาเค็งน้อยขี้ตากก็เฮ็ด
เออ ทำละโตสองโตก็ได้
คนมันกับมันคนดูก็ดูเนาะคนสิค้านก็สิค้านเนาะแม่เนาะ
แม่น
สวัสดีจ้ะพี่น้อง ยามใดก็ต้องอันนี้สักวันจังสวัสดีเพิ่นพริกค่ะ บักพริก อันนี้พวกเจ้าว่าหยัง คุย นอนคงจะตื่น อดนอนอดนอนคืนเดียวไปเบิ่งหมอลำนอนสามมื้อก็ยังบ่สวง มันเฒ่าแล้วจ้ะคุณแม่
ดีบ่ดีก็เฒ่าตื่นขึ้นว่าอั่นเฮ็ดนอนเนี่ยผู้ใดว่ามันดี
สามปีที่แล้วคือบ่ปานนี้
มันก็บ่ปานแล้ว เฒ่ามาเรื่อยมันก็เป็น
มื้อแลงก็สิไปอีกคือเก่าหั่นล่ะ
อ้าวบ่มีผู้ว่าดอก
มื้อ
เพราะว่าสิถามอยู่ว่ามื้อแลงไปบ่
ไปโลด
โอ้ยแมงวันก็จังมันหลาย คุยบักพริก อันนี้พวกเจ้าสิสงสัยว่าแม่นหยังเด้อเนี่ยบ่แม่นลาบซี้นแหล่เด้อ
หม่ำเด้ว่าติ
มัม อืมบักพริกก็ได้
นั่นป่าบ่
เบิ่งด้วยล่ะปลาเค็งน้อยขี้ตาสมาดูเฮ็ดแท้ไผเฮ็ดเนี่ย
อีน้อยตอนดัวเนาะ
นั่ง
อืมอีน้อย
บ่แม่นอีน้อยสิแม่นไผเฮ็ดมา
ปลาเค็งน้อยขี้ตาก็เฮ็ด
เออ ทำละโตสองโตก็ได้
คนมันกับมันคนดูก็ดูเนาะคนสิค้านก็สิค้านเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น บ่ว่ามันก็แม่นอยู่แล้ว
แม่นแท้มันอีถือกล้องอยู่
นกเข้าจ้วงตาแม่ติ
เออ
นั่นแม่นั่นแข่งกันกับข่อยไปเบิ่งหมอลำเนี่ยข่อยสูนหลาย
บ่จักลุกจักตื่น
ก็เป็นหยังจังปลุกตัวข่อยแต่หยังบ่ปลุกมันอีบ่ได้ไปอดนอนนั่น ฮะ มากวนคน อดนอน
แล้วก็สิฮ้องใส่กูเนาะ
ทั้งกินทั้งเว้าคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องขอโทษหลาย
อันกูไป
ตับไก่แหละ
อันกูไปปลุกเขาเขาก็สิฮ้องใส่กู
ย่านเขาติดผัดคอยคือว่าย่านคือด่าได้ด่าเอา คุยพริกอีกคือเก่าจ้ะ
บ่ปลุก
มัม
อืมเขากินสี่คนห้าคนก็บ่เบิดบักพริก
อืม มันมาคุยบาทเดียว
เจ้าของมาคุย
อุระเออ
ที่ปอบเนี่ยกำลังย่างถึงมาเที่ยว
พริกกระพ้องกัน
แม่น
นี่ตีถือกล้องเป็นเหรอ คันผู้นั้นผู้ดีถือกัน
เว้าก็หวานแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
ทางใดก็
ค่ะ
เพิ่นผู้ดีเนาะคนในเมือง
ขึ้นถึง กินข้าว
อืมตื่นขึ้นเนี่ย
มื้อนี้เขา เอ๊ะ
อืม
ให้
อะไรเปลี่ยนผ้าไปมื้อน่ะ
อันตาพักแล้ว
อืม
อย่า
อืม เตะสะโหลดจากมือหนึ่งเด้อ
กินยากก็สิทันมึงอยู่ดอก
ไตแม่นสะสู่สะสายเลย
อาจารย์นี้
เออ
ตอนนั้น ตอนนี้มันงั้น แม่มันไหน
ยายพรมาอยู่ค่าน้ำเดือนละสามร้อยก็บ่อยู่
แม่น
แล้วจากป่าดูติ
คือ อะแก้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 
เออ
ไล่แต่กันแก้เสียผ้าไปซัก
อัน คนกันพ่อมืออาจจะ มือนึงอ่ะเนาะสามสุด
มา
อืม
เฮ็ดจังได
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แสดงว่ายัน
ที่แรกไม่ไม่ลูกละอ่ะแม่กินอันนี้อ่ะแม่อันนี้
เออ
อีพ่อน จ้า จ้าอุ้ยนี่ จ้าอุ้ยนี่
โอ้โห
อุ้ยกินไปน้ำ
เฮ็ดจังได
กินไปน้ำเอาพื้นก้อนไปน้ำค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ ป้อนรีบค่ะ
จะเป็นเมียเขา